พากันเช็ดกระจกหน้าต่าง เขาทาสียังบ่แล้วเลยอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเช็ดเศษขี้ฟอกขี้ฝุ่นที่มันติดอยู่นำขอบหน้าต่างนะคะ แล้วก็ดูดฝุ่นพื้น เดี๋ยวจะได้ขนของออกไปไว้ เช็ดตามนี่ค่ะเมื่อกี้มันมีเศษฝุ่นมันตั้งแต่เป็นปีๆแล้วเนาะ เช็ดก็บ่เกลี้ยงดอกจ้ะก็เช็ดได้พอสังเขปสองตายายเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะเขาทาสีแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ขนของออกมาไว้ พ่อใหญ่ดูดก่อน หน้าที่แปะล้างจานเมียน้อยปวดแข้ว กินฮอทดอกกับน้ำจิ้ม พอรองท้องได้กินยา ปวดแรงหลาย นี่นางแปะล้างจาน เบิ่งปากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปเยอะดู ไปเยอะดูอีดินมุน ยุบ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 ดินมุน <laughs> โหเฮาเว้าพื้นหันมาถามว่าฉันก็ถามว่าเจ้าเฮ็ดหยังกับปากเจ้าจุบจุบอยู่หั่น ล้างถ้วยซื่อๆปากยุกยิกยุกยิกยุกยิกอยู่ โอ้ปวดแขว อดเอาแขวมันบิ่นพี่น้อง ไว้ไปเฮ็ดอยู่เมืองไทยมันสิอดฟังบ่ ทอดอัน หาแนวนิ่มๆกินกินฮอทดอกพ่อใหญ่ว่าอั่น ปวดฟันเธอกินพาราเยอะไปแล้วว่าซั้นเธอกินอะโวดอนหลายแล้ว เอาวอดก้าเลยอมๆแล้วกลืนลืดโลดว่าซั้นว่า เผื่อมันดีขึ้นว่าซั้น สิเอาไม้จิ้ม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 แข้วก่อนแล้วก็สิเอาวอดก้าอมคือกันคือความเลาว่าอยู่ มันบิ่นน่ะแม่น้อยใส่แข้วข้างซ้ายแล้วที่แข้วมันบิ่น รู้เลยว่าจั่งใดก็ต้องไปเอาถอนออกแล้วจั่งสิหายปัญหามัน นางล้างเทื่อละใบ วิธีล้างจานนาง มื้อนี้นางก็ไปซักผ้าแม่น้อยบ่ได้ถ่ายให้แม่น้อยคาแต่นอน เตรียมผ้าไว้ให้ใส่ตะกร้าไว้ให้แล้ว เอาใส่กระเป๋ากระสอบปุ๋ยให้ให้หิ้วลงไปมันจั่งบ่หนักคือตะกร้า เตรียมน้ำยาล้างอันน้ำยาปรับผ้านุ่มเตรียมแฟ้บใส่ขวดไปให้แล้วก็ไปนอนเลยแม่น้อยกินยา มันเหมือนร่างกายเราบ่ไหวเนาะคันปวดแข้วนี่มันล้าอีหลีเดะพี่น้อง น้ำแฟ้บล้างเทื่อละจานเทื่อละใบ ไปแล้ว เด้อจ้าเด้อ